ในป่าแห่งหนึ่ง มีรังผึ้งขนาดใหญ่ ภายในรังมีผึ้งมากมายนับพันตัว ทั้งหมดอยู่ภายใต้การดูแลของราชินีผึ้ง มีผึ้งงาน ซึ่งแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบต่างกันไป ได้แก่ ผึ้งทหาร ผึ้งก่อสร้าง ผึ้งเสบียง และผึ้งตรวจการ ซึ่งมีหน้าที่เฝ้าระวังอันตรายจากศัตรูภายนอกที่บุกรุกเข้ามา เมื่อมีศัตรูเข้ามา ผึ้งตรวจการจะรีบแจ้งกับผึ้งทหาร เพื่อเตรียมกองทัพสำหรับออกรบ เหล่าศัตรูมักจะหมายปองสมบัติอันล้ำค่าของผึ้ง เป็นของเหลวสีทองอร่าม รสชาติโอชะ ซึ่งก็คือน้ำผึ้งนั่นเอง ศัตรูคู่อาฆาตหมายเลขหนึ่งของเหล่าผึ้งทั้งหลายก็คือหมี เพราะหมีชอบกินน้ำผึ้งเป็นอาหาร ในบรรดาผึ้งมีผึ้งตรวจการตัวหนึ่ง มีนิสัยเกียจคร้าน เวลาว่างก็จะเอาแต่เที่ยวเล่น ชมดอกไม้ และชวนผึ้งตัวอื่นเล่นสนุก วันหนึ่ง ขณะที่ผึ้งตัวนี้เข้าเวรอยู่ มันก็แอบไปหลับเหมือนอย่างทุกครั้ง ขณะนั้นเอง หมีตัวหนึ่งผ่านมา มันได้กลิ่นของน้ำผึ้งมาจากรังผึ้ง มันจึงเดินตามกลิ่นไป มันเดินผ่านผึ้งตรวจการ ซึ่งหลับอยู่จนมาถึงหน้ารังผึ้ง ในเวลานั้น เหล่าผึ้งทหารยังคงพักผ่อนอยู่ในรัง รวมทั้งผึ้งตัวอื่นๆ ซึ่งไม่รู้ตัวว่ากำลังมีภัยเข้ามาเยือน ขณะนั้น ผึ้งตัวหนึ่งตื่นขึ้น มันค่อยๆเดินออกมานอกรัง ทันใดนั้น มันก็ต้องตื่นตะลึง หมี หมี มีหมีบุกมา มีศัตรูบุกรุก ทุกคนตื่นเร็ว แต่ไม่ทันการเสียแล้ว มืออันใหญ่โตของหมีกำลังล้วงเข้าไปในรังผึ้ง กวาดทุกอย่างที่ขวางหน้า เจ้าหมีกำลังหาน้ำผึ้งอยู่ เหล่าผึ้งต้องกระเด็นและล้มตายเป็นจำนวนมาก
เวลาผ่านไปพักใหญ่ เมื่อเจ้าผึ้งตรวจการตื่นขึ้นมาและกลับมาที่รัง
เฮ้ ทำไมไม่มีใครมาเปลี่ยนเวรกับข้าล่ะ ภาพที่มันเห็นตรงหน้าคือ สภาพของซากรังผึ้งที่รุ่งริ่ง แตกกระจายจนไม่เหลือชิ้นดี ซากศพของเพื่อนพ้องและผู้บาดเจ็บอีกจำนวนมาก เจ้าผึ้งตรวจการรู้สึกเสียใจมาก จากการที่มันไม่ทำหน้าที่ของตนเองให้ดี แอบหลับจึงไม่เห็นผู้บุกรุก และไม่ได้มาแจ้งเตือน ทำให้ผึ้งทหารเตรียมตัวไม่ทัน พี่น้องล้มตาย บ้านของมันต้องเละพังพินาศ เจ้าผึ้งต้องกลายเป็นผึ้งขาดพ่อ ขาดแม่ ขาดเพื่อน ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว มันรู้สึกผิดในใจมาก และคิดว่าเป็นเพราะเราเพียงคนเดียว ถ้าเรารับผิดชอบหน้าที่ของเราให้ดี ก็คงไม่เกิดเรื่องเลวร้ายอย่างนี้